In my heart, give me what I want till I can't take no more. I said I like it that way. That way.
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กินเจ้าเฮบาย joe channel ครับผมมื้อนี้ครับเจอไอโจที่ อ่างเก็บน้ำบอกเขาเรียกอ่างเก็บน้ำใช่ไหม
ลำลอง
เขื่อนลำนางรองครับผมที่อำเภอโนนดินแดงครับผมจังหวัดบุรีรัมย์ครับมื้อนี้ไอโจมาครับเพื่อนครับเพื่อนทูน
สวัสดีครับ
โอเคครับวันที่รอบสอง
รอบสอง
ครับผมวันนี้ครับเจอโจมีแต่ความสนุกสนานฮาเฮแน่นอนครับผมมื้อนี้ไอโจสิมาทำหนึ่งท่าเล็กครับผมไอโจสิท่าอันนี้เป็นเด็กน้ำเค็มครับสังเกตตัวครับผมตัวดำเมี่ยงเลยครับเด็กน้ำเค็ม วันนี้เราจะมามุดน้ำแข่งกันครับผมกับไอ joe channel ครับ เขาบอกว่าเขามุดน้ำเก่งนะกับมีสปอนเซอร์หนึ่งคนครับผมเขาให้สปอนเซอร์มาอ้าวเงินสปอนเซอร์มา เงินสปอนเซอร์ 1,000 บาทครับผมสำหรับคนที่ชนะครับผมกติกาก็คือ เราสองคนครับผมกับไอโจกับไอทูนเนี่ยสองคนเนี่ยเพื่อที่มุดไกลกว่ากัน2 ใน 3โอเคไหม
ครับ
แข่งกัน2 ใน 3เซตครับผมถ้าผู้ใดมุดไกลกว่าชนะ2ครั้งก็คือได้แชมป์ไปเลยแล้วก็ได้เงินรางวัลจากสปอนเซอร์เราด้วยส่วนคนที่แพ้ครับผมมา สองคนที่แพ้ครับผมนี่ครับเรามี กติกานิดหน่อยครับผมต้องกิน อันนี้ครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเด็กวัยรุ่นหรือคนที่เข้ามารับชมนะครับผม ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้ไม่สมควรดื่มนะครับผมนะไอโจคือทำงานหาเงินได้แล้วก็คือสามารถกินได้ครับผมส่วนคนที่วุฒิภาวะยังไม่ถึงไม่ต้องลอกเลียนแบบนะครับโอเคเราจะกินไอ้น้ำตัวนี้นะครับผมนะโอเคไหม จำนวน ครึ่งแก้วครับผมมาสำหรับคลิปนี้ครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผมโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับไป จากจุดยืนตรงนี้ครับผม2 ใน 3 ครั้งถ้าใครมุดไกลสุดคนนั้นชนะ2 ใน 3โอเคเข้าใจตรงกัน อันนี้คือมุดจากนู่นไปนู่นนะใครถึงก่อนโผล่ขึ้นแล้วก็ยืนตรงนะห้ามโกงนะ
ได้
ห้ามโกงเด้อ
1 2 3ไป
โอ้ชนะครับผม ชนะนิดเดียว เอามาดูครับผมตามนี้เลยครับ โอเค ไอโจชนะแล้วครับโอเค มา ครั้งนี้เลยครับไอโจชนะโอเคไหมยอมรับไหม
ยอมรับครับ
โอเค อ่ะอีกหนึ่งครั้งครับเดี๋ยวเราจะมุดกลับไปเลยเนาะโอเค เอาได้ ว่าโคตรเหนื่อยเลยไหม เมื่อกี้จะขึ้นเลยนะแต่ว่าห้องฝืนอีกนิดเดียวเองนะ ชนะกันแบบฉิวเฉียด
เอาไป
เอา
1
2 3ไป ตอนนี้ไอ้ทุนชนะครับผม มันสูสีวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวบอกแล้วกันนะครับอันนี้คือเราแข่งจริงนะครับผมไม่มีการเตรียมไม่มีการอะไรนะครับตอนนี้ไอ้ทุนชนะหนึ่งไอ้โจชนะหนึ่งครับ
เดี๋ยว
หายใจบ่ทันนี่เลย โอ้ เอาเดี๋ยวมาตัดสินอีกหนึ่งครั้งนะผมตอนนี้คือหมุดว่าไก่แน่นอน เดี๋ยวรอครับ ปอดแบบ หายใจบ่ทันอ่ะเราไม่ค่อยได้มุดน้ำเนาะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายครับ อันนี้คือตัดสินเลยนะอันนี้คือแบบฉิวเฉียดมากเมื่อกี้ มา เอากรรมการ
1 2 3ไป
มีขาดลอยครับผมโอ้ ชนะขาดครับ โอเค โอ้ เข้าตามกติกาผมชนะ2 ต่อ 1 ครั้งครับผมนี่ เสมอกันป่ะเพราะว่าเราจะมีช็อตเด็ดอยู่นะ
เดี๋ยว
อ่ะ เงินรางวัลครับผมโอเคครับ จากสปอนเซอร์ครับเดี๋ยวโจก็จะไปซื้อกับข้าวกับแกล้มกินน้ำกันละครับ เพื่อนๆครับผมมากันหลายคนอ่ะทีนี้คือกติกาของเราครับผม อันนี้เราเปิดกันสดๆนะครับ อันนี้เราคนชนะแล้วเราก็รินตามใจเนาะ ว้าว
เฮ้ย
เอาประมาณนี้ก็พอครับแบบสวยงามครับผม
มันจิใจขามันจินอกข้าน้ำนี่เข้าใจว่ากินหลายนี่
โอเค
ถ้าทำนี่กับพอแห้งแล้ว
เดี๋ยวให้ทำใจก่อนได้ครับ ไงลีครับสนุกสนานนี่ลีครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ มา อ่ะพร้อมยังครับ
เอา
1 2 3จัดไป โอ้โหเลยสุดยอดตบมือเลยครับโอ้ โอเคครับผมกับไอ้โจกับเพื่อนครับมันนี้มาสนุกสนานให้กับมาเที่ยวเขื่อนไงครับก็เลยหากิจกรรมสนุกสนุกมา
มันมวนอยู่หรอกคนชนะ
<laughs> ไปท่านผู้ชมรับชมครับผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ครับผมถ้าใครถูกใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้โจสองคนด้วยครับผมคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้เนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายไปผมพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ ครับผู้ท้าชิงครับผม เดี๋ยวจัดให้ครับ มาจากไหนครับผม จากเสริงสางครับผม มาจากเสริงสางครับเป็นแบบคนมาเที่ยวเจอกันครับชื่ออะไรนะ ชื่อลุงครับผมอายุเท่าไหร่ครับ20ครับไอโจ38ครับตอนนี้20กับ38เราจะไปกันครับดูน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
9
94ครับไอโจ66ครับผมโอเคครับทุกอย่างเป็นรองหมดครับผมดูครับผมนี่ครับทีมงานเข้ามาครับกองเชียร์ล้วนๆครับผมนี่ครับฝั่งนี้ครับ ขอเชิญกองเชียร์เลยครับ โอเค มาครับผม ตอนนี้กติกาเหมือนเดิมครับ เราจะแข่งกันตรงที่ใครมุดดำน้ำชนะคนนั้น
ไม่ต้องกิน
ไม่ต้องกินใครแพ้กินแน่นอนครับผมตอนนี้แอลกอฮอล์เราเตรียมไว้แล้วครับอ่ะเริ่ม เลยครับเดี๋ยวเราจะมา จากลึกครับผม ตามกล้องอยู่นั่นแหละเพราะว่าเขาจะมุดจากตรงนี้
เนี่ย
อันนี้เล่าคือลินตามใจคนลินเลยนะ
ไม่เมื่อกี้ผมแพ้มาผมมาแก้แค้นโดยเฉพาะเลยครับ
อันนี้ฝากคนอื่นมาบอก ดูหน้าคนแพ้เลยครับ
ผมมาแก้แค้นครับ
โอ้ยไกลมากเลยเนี่ย พร้อมยังเอาให้สัญญาณ
1 2 3อ้าวคือมีตั้งคู่บาทนี่ เอาว่าไม่ไปเพื่อเราบอกสองคน เอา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 
ไอโจชนะครับผมดูฝั่งนู้นครับกองเชียร์ฝั่งนู้นครับ กองเชียร์ฝั่งนู้นครับผม โอเค จะได้อีกหนึ่งรอบครับผม
บาทที่นี่ละ
จัดมาทีนี้
บาทที่นี่ละ เดี๋ยวกูทำอะไรก่อน
เอาลองหายใจ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เหนื่อยไหม เหนื่อยนะ พูดไม่ออกนะครับงานนี้เหนื่อยครับอ่ะมาจัดมา เอาตามแบบสมควรก็พอแล้ว
แม่นบอก
แล้วแต่คนลิ้น เดี๋ยว ลิ้นมาเลย
เอาเห็นว่าเหนื่อยๆกันเอาหอมปากหอมคอพอ
เอาฝั่งเอาได้ดูมือมาลิ้น
หอมปากหอมคอพอ
พอครับ ทำไมพี่กินมาก โอเคขอบคุณมากครับอันนี้เรารับคำท้ามาครับ
เออ
ฝั่งน้องก็ท้ามาเราก็รับคำท้าครับ ก็เชื่อกับมันครับโอเคขอบคุณครับ แซ่บ
เฮ้ย
โอ้โห ยอดครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม นี่เลยจากเสริงสางครับผมสุดยอด ฝากติดตามนะครับไอ joe channel เนาะ